วันนี้จะพาเพื่อนๆมาผสมปุ๋ย A กับปุ๋ย B นะคะ ปริมาณ 20 ลิตรแบบนี้นะคะ เป็นปุ๋ยแห้งนะคะ ข้างในก็จะเป็นปุ๋ยแห้งแบบนี้ ปุ๋ยเม็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีผงสีขาวกับสีแดงมันก็แล้วแต่แต่ละเจ้าที่เราสั่งมานะคะ อันนี้มีแค่สองสีก็คือสีขาวกับสีแดงในปุ๋ย A นะคะ ในส่วนปุ๋ย B ก็จะเป็นผงสีขาวกับผงสีเขียวบรรจุมาในแพ็กเกจแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของผงสีขาวเนี่ยเขาผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการละลายปุ๋ยกันเลยค่ะ อันนี้เป็นถัง 20 ลิตรนะคะ ถัง 20 ลิตรอยู่ 20 ลิตร อันนี้ ก็คือผง สีขาวเราก็ทำการตัดก่อน ในผงสีขาวนะคะ เพื่อนๆมันก็จะมีผงข้างในสีแดงแบบนี้นะคะอันนี้ปุ๋ย A นะ สีแดงแบบนี้นะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลย เราก็ละลายแม่ปุ๋ยที่เป็นสีขาวก่อนนะคะ เทลงไปเลย แบบนี้ หลังจากนั้นเราอย่าเพิ่งเทผงสีแดงลงไปนะคะ ให้เราคนสีขาวให้ละลายก่อนนะคะ ขั้นตอนการคนให้ปุ๋ยละลายเนี่ยมันก็จะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมั่นใจว่าปุ๋ยละลายดีแล้วนะคะ เราถึงจะเติมผงในส่วนผงสีแดงลงไปนะคะ นี่ มันก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เราคนจนกว่าปุ๋ยจะละลายนะคะ นี่ก็คนมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะ ก็คิดว่าละลายแล้วนะคะนี่เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ อันนี้มันเป็นถังเก่าด้วยแหละนะคะ เป็นถังที่มีรอยปุ๋ยอยู่นะ มันก็เลยจะไม่เป็นน้ำใสวิ้งทีเดียว แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นน้ำปุ๋ย สีขาว จากนั้นเราก็ตาม ปุ๋ยตามด้วยผงสีแดงลงไปได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ 20 ลิตรเนี่ยเขาให้มาประมาณนี้เราก็เทลงไปหมดเลย เทหมดเลย เวลาเติมน้ำไม่ว่าจะผสมปุ๋ยกี่ลิตรนะคะ เราอย่าเติมให้เต็ม เพราะว่า เวลาที่เราคนอ่ะ มันจะได้คนง่ายปุ๋ยก็จะละลายเร็วกว่านะคะ เราคนปุ๋ยให้ละลายเสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยเติมน้ำทีเดียวนะคะ นี่อันนี้เราก็คนไปได้เลย การเลือกปุ๋ยในแต่ละแบรนด์แต่ละเจ้าเนี่ยมันต่างกันนะคะ แต่ว่า ให้ดู ที่เขาปลูกผักที่เขามีการปลูกผักจริงๆแล้วก็มีประสบการณ์ในการใช้ปุ๋ยจริงๆนะคะเพราะว่ามันมีผลต่อรสชาติของผักนะคะอันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงของเองก็คือสั่งปุ๋ยบางเจ้ามาจากโซเชียลนี่แหละนะคะเราไม่ได้ผลิตเองหรอกนะคะก็สั่งมานี่แหละบางเจ้ามันมีผลต่อผักก็คือมันจะทำให้ผักขมไม่ว่าเราจะดูแลยังไงยังไงมันก็ขมมันอยู่ที่ปุ๋ยด้วยสูตรปุ๋ยของแต่ละคนเนี่ยมันยังไม่ ก็คือบางคนน่ะ เราก็ไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะก็ไม่ได้รู้ว่าทำไมมันถึงขมแต่ว่ารู้แต่ว่าบางเจ้าเนี่ยผักมันขมนะคะ แต่บางเจ้า ปลูกง่ายนะคะไม่ขมเพราะฉะนั้นเราเวลาเราเลือกปุ๋ย เลือกดูดีๆนะคะ มันมีผลต่อผักของเราจริงๆนะคะอันนี้เจอมาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ขอลงรายละเอียดว่าทำไมมันสาเหตุอะไรมันถึงขมแต่ที่รู้ว่ามันขมเนี่ยก็เพราะว่าเราทำทุกอย่างแล้วทีนี้เราก็เลยลองเปลี่ยนปุ๋ยดูปรากฏว่า มันหายนะคะก็เลยสรุปว่าเป็นเพราะ ปุ๋ยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเลือกดีๆนะคะเลือกปุ๋ยมันมีผลต่อรสชาติของผักถึงแม้ว่าผักเราจะอ่อนยังไม่แก่เลยยังไม่มีอะไรรบกวนผักงามมากแต่ถึงเวลาส่งลูกค้าเนี่ยผักมันขมมันขมจริงๆนะคะมันต่างกันนะมันไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าเด็ดไปยางมันยังไม่ออกแล้วลูกค้ากินไปอันนี้ไม่ใช่อันนี้เราก็ทดลองกิน เองด้วยมันก็ยังขมนะคะ ก็เลยเกิดการเปลี่ยนพอเราเปลี่ยนปรากฏว่า ผักไม่ขมเลย ก็เลยรู้ว่าสาเหตุน่าจะมาจากปุ๋ยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกดูดีๆนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้ว นี่มันก็จะเป็นผงสีแดงเข้มแบบนี้ค่ะ นะ จากนั้นเราก็เติมน้ำให้เต็มแล้วก็ปิดฝาไว้วิธีการเก็บรักษาเราก็คือขอแอมจะเน้นใส่ถังดำแบบนี้ปุ๋ยมันก็จะพรางความร้อนได้ในระดับหนึ่งแล้วก็มันจะปุ๋ยไม่ระเหยด้วยประสิทธิภาพของปุ๋ยก็จะยังคงอยู่แบบ 100% ด้วยนะคะก็อย่าลืมปิดฝาให้มิดชิดวางไว้ในที่ร่มอย่าให้โดนแดดนะคะเพราะว่าปุ๋ย A ปุ๋ย B เวลาโดนแดดแล้วเนี่ยประสิทธิภาพเขาก็จะลดลงไปในระดับหนึ่ง สังเกตจากเวลาที่เราปลูกผักถ้าเราปิดฝากล่องอันนี้ในพูดในส่วนคนที่ปลูกกล่องโฟมนะคะก็คือเวลา ถ้าเราปิดฝาไว้เนี่ยตั้งวางตากแดดไว้ เทียบกับกล่องที่เปิดฝาไว้เนี่ยกล่องที่เปิดฝาไว้ปุ๋ยมันจะระเหยแล้วก็จะกลายเป็นแค่น้ำเปล่าในที่สุดนะคะในส่วนของ กล่องที่ปิดฝาไว้เนี่ย นี่ เป็นกล่องแบบนี้นะคะในส่วนของกล่องที่ปิดฝาไว้ก็จะยังเป็นปุ๋ยสีแดงยังเป็นน้ำปุ๋ยอยู่นะคะแล้วต้นผัก ก็จะต่างกันนั่นก็หมายความว่าความร้อนมันมีผลต่อปุ๋ยของเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการเก็บรักษาก็สำคัญเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะ ปลูกผักเดี๋ยวจะสงสัยอีกว่าทำไมผักเราไม่โตทำไมปุ๋ยเจ้านี้ถึง ปลูกผักแล้วไม่โตผักเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วการเก็บรักษามันก็สำคัญด้วยนะคะอันนี้เพิ่งล้างไปเมื่อวานนะคะเดี๋ยววันนี้จะเอาออกตากแดดนะคะ อันนี้เราก็เติมน้ำให้เต็มนะคะ สำหรับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์หรือว่าถูกใจเนี่ยก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะในช่องก็จะมีทั้งคลิปคลายเครียดบ้างในคลิปช็อตนะคะแล้วก็จะมีให้สาระความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักนี่แหละเล็กๆน้อยๆนะคะถ่ายทอดจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะก็ปลูกมาจะเข้าปีที่4แล้วนะคะปีนี้นะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ